โกงเนี่ยคนโกงคนดีไหม คนโกงคนไม่ดีใช่ไหม คนโกงคนดีหรือคนชั่ว สรุปแล้วมันก็ชั่วช้า ช้า นี่ไม่ได้ด่านะ ชั่วช้า ช้าแค่พูดเว้นวรรคเฉยๆ คุณผลักดันข้าวที่ไม่มีคุณภาพ เอาออกไปขายต่างประเทศ ความหมายว่า คุณกำลังทำทุกอย่าง เอาประเทศเป็นตัวประกันเพื่อช่วยยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณเอาประเทศและเอาชื่อเสียงของประเทศเป็นตัวประกันเพื่อฟอกความผิดว่าโครงการรับจำนำข้าวนั้นไม่มีความผิด สมมุติขายได้ สมมุติขายได้นะ <coughs> ข้าวไม่เน่า ขายได้ก็ขายได้ต่ำกว่าราคาทุนใช่ไหม ข้าว10 ปีอะเอาขายเฉพาะปีนั้นเลยปีที่รับจำนำข้าว มันก็ขาดทุนอยู่ดี แต่นี่ค้างมา10 ปีคุณภาพข้าวขนาดนี้ขายได้อย่างไรก็ต่ำกว่าราคาที่ซื้อมาดังนั้นโครงการนี้ก็ขาดทุนอยู่ดีคุณภูมิธรรมเวชยชัยระวังคุณจะติดคุกเหมือนบุญทรง เพราะคุณไปเอาข้าวขายในราคาที่ขาดทุนคูณ2ใครจะรับผิดชอบอ่ะ คุณภูมิธรรมคุณรับผิดชอบไหมคุณกล้าติดคุกแทนนายยิ่งลักษณ์ไหม วันนี้คุณเอาชื่อเสียงของประเทศมาเป็นตัวประกันเพื่อช่วยบุคคลเดียว ช่วยครอบครัวเดียวมันกลายเป็นว่าวันนี้รัฐบาลบริหารประเทศภายใต้ครอบครัวชินวัตรเท่านั้น เนี่ย ข้าวส่งออกของไทยเนี่ย ประเทศแรกที่ส่งออกมูลค่าที่ส่งออกมากที่สุด5อันดับแรกนะ อินเดีย 9.7 9.27 ล้านตัน เวียดนาม 3.62 ล้านตันไทย 3.47 ล้านตัน นี่อันดับ3ของโลก ไทยกับเวียดนามเนี่ยสลับกันขึ้นสลับกันลงแต่วันนี้มูลค่าการส่งออกของข้าว มันกำลังจะถูกทำลายเพราะนโยบายของภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณกำลังทำลายมูลค่าการส่งออกและคุณค่าข้าวของเมืองไทยด้วยการส่งข้าวเน่าออกต่างประเทศ ทำไมคุณไม่เก็บให้ครม.คุณกินนะ คือขายภายในประเทศให้ทหารกินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันก็เจ็บช้ำแล้วนะ กินกันภายในประเทศก็เจ็บช้ำกันภายในประเทศแล้วนะทหารกินก็กลายเป็นการฝึกกินข้าวเน่าไปแล้วนะ มันก็เจ็บช้ำภายในประเทศแต่วันนี้คุณกำลังส่งออกสินค้าที่ไม่ดีสินค้าเน่าๆส่งออกไปขายประเทศแถม โฆษกรัฐบาลก็บอกว่าส่งไปที่นู่นเขายากจนยังไงเขาก็ต้องกินข้าวที่เราส่งไปมันกลายเป็นว่าวุฒิภาวะของรัฐไม่มีการเป็นผู้นำแม้แต่นิดเดียว ผมนี่ วันนี้ไปพูดคุยกับตัวแทนพี่น้องเกษตรกร ก็เลยคิดกันว่า เดี๋ยวจะมีตัวแทนพี่น้องผู้ขายข้าว ที่ไม่ใช่สมาคมส่งออกข้าวสมาคมเนี่ยอาจจะยืนอยู่ฝั่งรัฐ อาจจะยังปากแข็งพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าความเป็นรัฐความเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มันกดไว้ นี่ที่จริงเขาวันนี้นอกเหนือจากเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์วันนี้ดูกระทรวงความมั่นคงด้วยนะดูความมั่นคงของประเทศด้วยสงสัยประเทศนี้ไม่มีความมั่นคงแล้วแหละเพราะภูมิธรรมไปดู ไอ้คนค้าข้าวชาวบ้านเกษตรกรเขาบอกว่าแบบนี้มันทำลายชื่อเสียงเขาเขาปลูกข้าวด้วยความตั้งใจ บางคนปลูกข้าวไม่ใส่สารเคมี ใช้ปุ๋ยชีวภาพปลูกมาเพื่อให้คุณภาพข้าวมันสวยงามเพื่อประกวดแข่งขันเพื่อแย่งชิงตลาดพื้นที่การตลาดแข่งกับเวียดนาม สิ่งที่เขาตั้งใจกันมา ทำนากันมา ลงแรงกันมากลายเป็นว่าวันนี้รัฐบาลกำลังจะทำลายสิ่งที่เขาลงแรงกันมา ทำลายสิ่งที่เขาตั้งใจกันมา คุณไปเอาข้าวเน่าๆแบบนี้มากระจายไม่ได้ข้าวดีๆที่ชาวบ้านเขาทำอ่ะ ในประเทศไทยมันจะไม่มีข้าวดีเลยเหรอ ทำไมคุณไม่ประมูลออกทำไมไม่ส่งเสริมเขาสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ มองเป็นอื่นไม่ได้ สิ่งที่สังคมตั้งหาคือมองเป็นอื่นไม่ได้คุณฟอกขาวความผิดคุณก็รู้ว่า ไปแก้ไขคำพิพากษาไม่ได้แต่คุณกำลังเล่นกับมวลชน คุณกำลังเล่นกับสังคม พอคุณขายข้าวได้คุณก็บอกว่าโครงการของยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีความผิด การที่ยิ่งลักษณ์ต้องเดินทางกลับมาติดคุกนั้นเพราะถูกใส่ร้ายคุณกำลังเล่นกระแสมวลชนเอามวลชนเป็นเกราะกำบังให้กับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะคุณเล่นแบบนี้ยังไงมันก็ไปแค่คำพิพากษาไม่ได้คำพิพากษามันพิจารณาไปแล้วว่าให้ติดคุก5 ปี แต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นเกมการเมืองโดยเอาประเทศเป็นตัวประกันคุณภูมิธรรมเวชยชัย นี่คุณชั่วช้า ช้ามากเลยนะ นี่ ดื้อซ้ำซ้อนโกงซ้ำซาก โง่ ซ้ำซ้ำ ดื้อ ชั่วช้าช้า ดังนั้น รัฐบาลชุดนี้พี่น้องครับ สงสัยจะอยู่ไม่นาน <laughs> คือเป็นรัฐบาลที่บริหารประเทศภายใต้ครอบครัวเดียว ทิศทางของพรรคเพื่อไทยทิศทางของรัฐบาลไม่ใช่การบริหารประเทศนะ วันนี้มันก็ดูออกว่าทิศทางไม่ใช่การบริหารประเทศมันเป็นบริหารโทษเพื่อลดโทษให้กับทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตร บริหารอำนาจอ่ะไม่ใช่บริหารประเทศชาวบ้านจะเดือดร้อนเท่าไหร่เขาไม่สนกูจะขายข้าวกูจะเพิ่มราคาพลังงาน จะลดโทษทักษิณ มันกลายเป็นว่าทิศทางเหมือนรัฐบาลเฉพาะกิจ สงสัยต้องมีรัฐบาลเฉพาะกิจอีกรัฐบาลหนึ่งมาครอบงำแล้วมั้งดีไม่ดี รัฐบาลประชาชนนะไม่ใช่รัฐบาลอื่น <laughs> เพราะรัฐบาลอื่นเราก็ไม่เอาสิ่งที่พี่น้องตั้งใจมา อยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วอย่างที่ผมบอก แต่การเดินการเมืองที่มีคุณธรรมการเมืองที่ปฏิรูปการเมืองที่สร้าง อำนาจของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพราะแค่เปลี่ยนขั้วนี่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพี่น้องก็เจ็บช้ำเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วมันยังยืนตรงไหนดังนั้นต้องเพิ่มอำนาจการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการตรวจสอบรัฐในการกำหนดนโยบายนี่คือทิศทางที่เราเดินร่วมกันอยู่ดังนั้น ทิศทางการชุมนุมจึงบอกว่า สู้กับรัฐบาลโกงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับชัยชนะชัยชนะของพวกเราคือสร้างพื้นที่การเมืองภาคประชาชน คือการปฏิรูปการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ปกป้องประเทศไทยไม่ให้นักการเมืองทาสรับใช้แค่เฉพาะครอบครัวหรือบางครอบครัวมากำหนดนโยบายการบริหารประเทศ อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะคึกคัก อาทิตย์หน้าเดี๋ยวต้องไปบุกหานายกดีไหม ไอ้ข้าวเน่าที่คุณจะส่งออกไปให้มีการประมูลเนี่ยมันไม่ใช่การขายข้าวอย่างที่ผมบอกถ้าไม่หยุดไว้มันจะเป็นการขายชาติซ้ำซ้อนด้วย ทีมงานบางส่วนที่อยู่ในทำเนียบเขาสื่อสารมาว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันดังข้ามไปถึงนู่นนะ <coughs> ดังนั้นเนี่ย วันที่ประชุมครม.เขาเริ่มประชุมวันไหนเราก็ประชุมประชาชนดีไหม ให้เสียงมันนางนู่นเนี่ยให้ครม.ได้ยินเสียงประชาชนบ้างดีไหม เดี๋ยวหันลำโพงทุกตัวเข้าที่ทำเนียบ เดี๋ยวจะมีตัวแทนชาวนามีตัวแทนทุกภาคส่วนออกมาสะท้อนปัญหาว่าวันนี้หยุดขายข้าวเน่าหยุดการคอร์รัปชันหยุดทำลายกระบวนการยุติธรรม หยุดปกป้อง นักโทษ หยุดคาสิโนหยุดทุกอย่างส่งเสียงดังๆมาร่วม save ประเทศไทยร่วมกันดีไม่ดี <laughs> เพราะเขาประชุมครม.ตอนกลางวัน เขาประชุมกันอยู่แล้วก็ประชุมประชาชนที่เนี่ยดูสิว่าเสียงประชาชนกับเสียงครม.ใครมันจะเสียงจริงไม่จริงกว่ากันใช่ไหม พูดไปพูดมาก็ส่งเสียงให้พิชิตชื่นบาน ได้ยินบ้างก็ดีเหมือนกันในวันนั้น ดังนั้นเดี๋ยวอนุญาตหารือเดี๋ยวแจ้งกำหนดการอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันครับขอบพระคุณครับ